สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่รีสอร์ทชื่อเดอรามานะครับ อยู่จังหวัดสุโขทัยตื่นมาก็ อากาศเย็นเลย น้ำค้างเยอะนะฮะ แล้วก็บรรยากาศดี ชอบอ่ะ เห็นตรงนู้นมีไก่งวงด้วย เดี๋ยว ไปเดินดู เดี๋ยวรอแฟนก่อน นี่ไง มีไก่งวงด้วยเห็นเปล่า แต่ไม่รู้ว่ามันจะตื่นคนไหมเนาะ เราลองเข้าไปใกล้ๆได้ไหมอะ ฮัลโหล ต่ายน้อย อุ้ยกระต่ายตัวใหญ่ แฮ่ มาสุโขทัยนะครับ วันนี้อยู่นี่ครับ ดอยตีนกา ไม่เคยมาเหมือนกัน ขับรถ ขึ้นมาได้เลยนะ แต่ว่าทางก็จะแคบนิดนึง แต่วิวสวยนะ เดี๋ยวไปดูวิวกัน อันนี้เป็นจุดที่เราจะเห็น วิวทั้งหมดของอำเภอทุ่งเสลี่ยงเลยนะครับ นี่นะคนมานี่ ก็เป็นบันไดไม้นะครับ เดินก็ ระวังระวังกันนิดนึง
ลงมาดิ ไหนๆก็มา
โอ้ นี่นะครับ อากาศดี วันนี้โชคดีนะครับเขาบอกว่าครูบามาด้วยพอดีนะครับวันนี้เขามีเหมือนมีงานบุญอ่ะเดี๋ยวได้ไปกราบซะหน่อย นี่นะครับขึ้นมาข้างบนนะก็จะมี เจดีย์ที่กำลังสร้างอยู่นะครับ ข้างในก็จะบรรจุพระธาตุนะแต่ว่า ยังสร้างไม่เสร็จ เป็นงานชาวบ้านชาวบ้านเลยครับ แต่ผมว่าแบบนี้ก็ดีนะ
การจะยอดด้วนหน่อย อีกครั้ง
มาสุโขทัยก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยปะ เขามีอะไรอร่อยบ้างนะร้านเนี้ย
ใครจะข้าวซอยมา
อยู่ร้านชื่อร้านขนมเส้น
มีขนมจีนน้ำ
เขียนอย่างนี้เลยขนมเส้น
มีขนมจีนน้ำเงี้ยวมี
มีอะไรบ้างนะ
เอาลองด้วยก็ได้ข้าวซอย
เยอะเยอะอะเมนูเป็นติ๊กติ๊กเอานะ
คืออร่อยหมดเลย
ขอ signature ของที่นี่อ่ะเขาเรียกอะไร signature ของที่นี่คืออะไรเขา
ข้าวซอยค่ะคนเขาชอบกินข้าวซอย
แต่ที่นี่เขาแนะนำข้าวซอยไก่เอาข้าวซอยไก่
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัย แต่เอาสองอย่างแล้วกัน
ได้เลย
นั่นแหละนะ เดี๋ยวมาดูกัน แล้วนี่มีหมูเต๊ะด้วยนะสั่งไป20ไม้ ดูวุ่นวายอ่ะเวลาสั่งข้าวอ่ะ
กินเผ็ดได้ขนาดไหน ต้องถามไง อ่ะออยเอาอะไร
แกเสร็จให้เรียบร้อยกันต่อ
ของหนูจะได้รวมไปเลยนะ
ไม่ใช่แม่ข้าวซอย
เริ่มต้นจาก ข้าวซอยก่อน ข้าวซอยก็ นี่ครับ
กินไปเถอะ ก็เดี๋ยวมาใหม่ก็กินอีก
ไก่เปื่อย
ต้องเบล
เปื่อยเลยอ่ะเปื่อยเลยเปื่อยเลย
กินไปก่อนเดี๋ยวถ้าแห้งมากินอีก
เดี๋ยวแห้งมาก็
อร่อย
สั่งเส้นนี้
อร่อยว่ะ
ก่อนอ่ะปรุงลูกปรุงกินได้
แกเอามาเลยฉันกินให้ ก็ใส่
ไหนนะเขาไม่ใส่นี่อ่ะ
เราไม่จัดนะอร่อย มันควรจะใส่ใช่ไหมปกติมันไม่ค่อยได้ปรุงอะไรไง
ใส่ใส่ มันควรจะใส่
มันไม่เผ็ดไม่เผ็ดใช่ไหม
ไม่เผ็ดมันคือ ผักกาดดองเพราะว่ามันจะได้มีรสเปรี้ยว
เชื่อเจ้าถิ่นเขาเพราะว่า
แล้วก็กินกับ
จะได้
จริงๆมันต้องมีพริกแห้งหรือเปล่าอ๋อ
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อันนั้นน้ำเงี้ยว
นี่ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้อยู่นะเอาให้ดู นี่
ซื้อชิมนะ ชิมแล้ว
ต้องใส่เครื่องด้วยอ๋อแล้วก็มะนาวด้วยใช่ไหม
ใช่
มะนาวที่นี่ชิ้นใหญ่ๆ
ไม่ส่งเสียงด้วยเหรอ
กินโลด
อืมไม่ใช่น้ำดำ อ๋อผิดผิดอืม
ไปดอยตีนกานะ ถ้าขึ้นไปแล้วอะพอลงมานะ ออกถนนมามันต้องบังคับเลี้ยวซ้ายตามทางอยู่แล้วขับไปเรื่อยๆเจอแยกตรงไปเรื่อยๆร้านอยู่ซ้ายมือเอ้ยร้านอยู่ขวามือโทษโทษ ชื่อร้านขนมเส้น
ว่ามันตรงไหน
เขาทำ
มันยังต้องมีเนี่ยเขาก็อุ่นยังก็ได้เหมือนกัน
ขอพูดถึงบะหมี่แห้งต้มยำสุโขทัยหน่อยคุณเห็นอะไรไหมนี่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 
ขอพูดถึง
น้ำตาลปี๊บเว้ย
ถั่วฝักยาว
ว้านี่ น้ำตาลปี๊บครับทุกคน เขาบอกมันเป็นสูตรของที่นี่นะ ใช้น้ำตาลปี๊บแทน น่ากินอ่ะ ไปกินชามที่สอง
เบล
ใช้
ทำไมของหนูมีไข่ต้ม
ช้อนส้อมเดิมนะ น้ำตาลปี๊บ
ไปว่าออมสิน
เคลียร์ก่อน
ออมสินชอบกินข้าวซอยเหมือน
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ
นี่ถ้าคลุกไม่ดีแล้วกินแล้วหวานเราจะไปด่าเขาไม่ได้เนี่ยเพราะว่าน้ำตาลปี๊บมันยัง <laughs> ไม่กระจาย อุ้ย
นั่นน่ะ เอาไปตัดต่ออีกทีป่ะ
ถ้าเกิดวันนี้ฉันกินไข่ไป4 ฟองครึ่งเลยนะ สุโขทัยเนี่ยเขาจะใส่ไอ้นี่ด้วยใช่ไหม
เจ้มจน
ไอ้ถั่วฝักยาวเนี่ยเหรอ
yes แทน
แทนถั่วงอกใช่ไหม
ถั่วงอก
แต่ชอบแบบมีหมูกรอบมีอะไรนะมีแคบหมูใส่มาให้เลย
หมู
สุโขทัยเลย
อ๋อตัวเมืองเหรอ
กินข้าวตอนนั้นข้าวเที่ยงที่นั่น
อันนี้เป็นหมูแดง
11 โมงอ่ะ
อิ่มแล้วนะครับ
ไม่ก็ทาง
ร้าน ขนมเส้นนะ
อ่ะเดี๋ยวฉันพิมพ์ให้
ในกลุ่มใช่ไหมล่ะ
อร่อยต้มยำสุโขทัยแท้ๆเป็นแบบนี้นี่เองเพิ่งเคยกิน
อ่ะฉันพิมพ์ให้
เออ
เอาของเออเอองั้น
เดี๋ยวไปหาคาเฟ่กินต่อ
อะไรบ้างก็ใส่เข้าไป
สาวๆจะถ่ายรูป
กุ้งสามหนึ่ง
เสร็จแล้วกลับบ้านไป หมักของกินทำมื้อบ่ายมื้อเย็นมื้อค่ำ
จัดไอ้นี่
เป็นบาร์บีคิวมีกุ้งมีปูประมาณนี้แหละ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ ห้อมโดฟาร์มนะครับ ใช่ครับเขาชื่อห้อมโดฟาร์ม เป็นร้านกาแฟนะแล้วก็มี สวนองุ่นด้วยนะ ที่เห็นมีโดมกระบองเพชรด้วยมี หลายจุดให้น่าถ่ายรูปนะครับ ไป ดูกระบองเพชรกันก่อนดีกว่าเพราะเราอยู่ สายกระบองเพชรเนาะ อยู่ติดเขาเลยนะ มาในนี้เขาน่าจะขายนะ ความสุขของแม่เก่งนะครับ ชมพูทวีปนี่เท่าไหร่ครับกระถางเล็กเนี่ย ชมพูทวีปเนี่ยครับ ผมยังไม่มีด้วยเนี่ย หยิบเอาเลยใช่ไหม แล้วราคาค่อยว่ากันใช่ไหม มีหลายอย่างมีหลายอย่าง แวะมาแวะมานะครับ สงสัยจะโดนชมพูทวีป <laughs> แป๊บนึงนะไปต่อรองชมพูทวีปก่อน ที่นี่นะก็ มุมถ่ายรูปเยอะครับ แต่วันนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะต้องไปธุระต่อ ไปเต็มมื้อเย็นให้มนุษย์เมีย แต่เดี๋ยวเราขอแวะมาดู เขาเรียกอะไรอ่ะ ที่ปลูกผักไอ ที่ปลูกองุ่นอ่ะ แต่องุ่นมันจะไม่มีแล้วนะ ที่ครับ เขาอยากได้ต้นชมพูทวีปอ่ะ
เท่าไหร่
แต่เขาเขียนราคาไว้ 2,000 บาทอ่ะ
เจ้าเหรอ
อยากได้
เขาลดป่ะ
ยังไม่ได้ต่อรอง นี่ มีฟาร์มต้นองุ่นด้วยนะ แต่น่าจะยังไม่สุก ขอไปอยู่ในร่องก่อน ก็มาเดินเที่ยวกันได้นะครับห้อมโดฟาร์มนะครับ มีร้านกาแฟบริการพร้อม ร้านนี้ก็กิจกรรมเยอะดีนะ มีอะไรให้ทำเยอะ แล้วก็เหมือนเขาจะ สะสม ไอ้ต้นชวนชมโชโขดเพียบเลย มีโอกาสแวะมานะครับ ระหว่างรอ ทำกับข้าวนี่คุณตาเอามาให้ลองชิมครับ อ๋อไอ้นี้เขาเรียกอะไรนะไอ้อ้วนๆกลมๆเนี่ย
ออย ออยเขาเรียกออยเขาเรียกออย
ไม่ใช่
เล่นตัวเองไม่เก็ต
เนี่ย ชื่ออะไรชื่อ
ไม่เคยกินแบบนี้เคยเห็นแต่มันเป็นแบนๆ
พี่ก็ไม่เคยเห็น
โอ้ว่างว่ะ
มันก็คือข้าวพองที่ใหญ่ๆนั่นแหละ
ข้าวพอง
มันเป็นข้าวพองแต่ว่ามัน ทอดแล้วมันกลมๆแบบเนี้ยแปลกดีนะไม่เคยกิน วันนี้เป็นวันที่2นะครับที่เราอยู่สุโขทัย วันนี้เราจะกลับกันแล้วนะครับเดี๋ยวตอนเช้าเนี่ยเราจะไปไหว้พระ2ที่ก่อนนะครับ เป็นวัดพิพัฒน์มงคลนะครับเขาบอกว่าวัดสวยมากนะครับ อีกที่หนึ่งเป็นวัด ทุ่งเสลี่ยมนะครับ ไปวัดหลวงพ่อศิลา เดี๋ยวไปดูกันว่าวัดนี้เป็นยังไง ตอนนี้เราอยู่วัดพิพัฒน์มงคลแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกัน
มันมีวิหารทองคำ
ข้างหน้าวัดก็สวยนะ มีพระวิหารอะไรนะมีพระฐาน พระ
วิหาร
อ๋อมีวิหารทองคำ
ทอง แล้วก็มีอะไรเดี๋ยวลองเข้าไป
วันนี้วันอาทิตย์นะตอนนี้ประมาณ 9:30 นคนก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่ ทางเข้าวัดนี้อลังการมากขับผ่านมานี่เห็นเลยชัดเจนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
มีพระพุทธรูปทองคำด้วย
อือฮึ
ก็สวยเนาะ อ๋อเขาเกิดวันเสาร์ด้วยเหรอ เสาร์วันเสาร์
ที่ดูในนี้กันไหมอ่ะ ที่ ขึ้นไปดูบนนี้กัน ตอนนี้อยู่วัดทุ่งเสลี่ยมนะครับ เป็นที่ประดิษฐานของ หลวงพ่อศิลานะ เป็น วัดอีกวัดหนึ่งที่สมควรจะมาไหว้สักครั้งนะครับ ถ้ามาถึงแล้วนะ ที่ สุโขทัย เดี๋ยวเราไปดูกัน ชุมชนเนี้ย ปลูกคะน้าสวยๆ มีเพื่อสามีเปล่า
นี่ไง
ขอบคุณครับ
เขาให้จุดกับองค์จำลองข้างนอกงั้นเข้าไปไหว้ก่อน ไปไหว้ก่อนนะแล้วจุดข้างนอกองค์จำ
เวลามาไหว้หลวงพ่อศิลาครับ ได้ธูปเทียนแล้วใช่ป่ะ ถือธูปเทียนไปไหว้ข้างในนะครับ เสร็จแล้ว ค่อยเอามาจุดแล้วปักกับองค์จำลองข้างนอกนะครับ